เก่งจังเว้ยเอาตูดไปรอเรือเว้ย
ความเองแล้วลูก
เอ้ย ปลิกเลยเหมือนแม่ว่าเอาแต่ลูกตีต่างกว้างนี่อย่าแต่ไม่กว้างเลยว่าลูกกว้าง
เก่งจัง
กว้างแล้วกว้างแล้วแต่มือจักออกไม่เป็นที่
เอ้ ยถูกไหม
เก่งจังเลย
เอาไม่ปื้อเอาอะไรมือออกเดี๋ยวน้องได้ทำเป็น
เออเออ
พยายามเอาออกลูกพยายามเอาออก ยกตัวขึ้นระกิด
เก่งจังเก่งจังเออ
อ่าเดี๋ยวเก๋รู้จัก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 
โอ้ยโอ้ มันกล้ามันกล้าเด็กนี่มันกล้า
อ่ะเก๋รู้จักลูกเร็ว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 
ป้อมมันได้เองเลย พยายามอยู่จัง เอาลูกเอาจักมือออกลูกจักมือออกอย่างติดมือนิดนึง อย่างติดมือนิดนึงจักออกลูกจักออก
ปลาไม่ลุดลูกปลาไม่ลุดลูก
เอาก็เอาจักลูกจักวันนี้วันจันทร์วันนี้เลยวันเกิดลูกวันจันทร์เอา
เริ่มวิธี ความยังต่อเดียวความเหลานะลูกนะ
มันจักมือออกไม่ได้
เอามือ เอามือออกก็ได้ลูกเอ้ยยกตัวขึ้นนิดนึงถึงดึงออกลูก
เจ็บไหมลูกเจ็บไหม
ไม่อึดอัดอยู่
ตื่นเต้น
ให้มันปลำเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเลยผมก้มได้ก้มเดียวเดียววันนี้
ไปดังเที่ยวเลยจ้า
นั่นนะ ก้มตีเดียวเลยนี่
อ่ะพี่พิม
ต้องแม่บอกว่าเอาแต่ลูกยาทำไมกว้างอย่างเร็วลูก
อ่ะรู้แล้วรู้แล้วอีเดียวแล้วรู้แล้วรู้แล้ว
แกเลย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 เลย
แกแล้วลูกแกแล้ว
อีเดียวแล้ว
เอาอย่าเจียอย่าเจียเอาอย่าเจียลูกเอาเก่ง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 
มาแล้ว
อีเดียวแล้วนี้
เก่งเก่ง
เดี๋ยวก็ออกมาแล้วลูก
เออ โอเคใช่ไหม
ออกกลับขึ้นมาออกแล้วลูกขึ้นมาแล้วออกแล้ว
เก่งเก่งเก่ง
ตบมือตบมือตบมือเอ้ยออกแล้วออก
เก่ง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 
เก่งแล้วลูกเก่ง
แล้ว
เก่ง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 
แล้วลูกเออเก่ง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 
ออกแล้วออกแล้ว
เก่งเก่ง
ใช่ลุง
สุดยอดเลย
เก่งจังอ่ะ เก่งจัง
พักสักเดียวก่อนลูกพักสักเดียวก่อนเดี๋ยวก่อนลองความไม่ต่อเดี๋ยว
ผมได้รายการเลยทีนี้มีเวทลง
นั่นเลยแม่ว่าไม่กี่วันนี้ได้การได้คลุกกันเลย
กล้าไปเร็วไปที่
โอเคโอเคเอาให้ยาช่วยยกก่อน
มาอย่าช่วย
อย่าอึดอัดเลย
อย่าช่วยนะจ๊ะ ค่อยๆป้อมลาวลูกนะเก่งจังเลยลูก
พักเดียวพักสักเดียวลูกพักสักเดียว
เก่งมากๆเก่งมากๆ
ไม่ต้องรองลูก มันพัฒนาการตัวไปลูก
เก่ง ปานนี้เลย ปานนี้เลยลูก อันแรกพอแล้ว
มันเป็น
เก่ง
พัฒนาการธรรมดาลูกไม่ต้องรองนะ
เก่งมากๆเก่งมากๆอาจจะยู่ได้ไปขั้นหนึ่งแล้ว
ไม่ต้องรองไม่ต้องรอง เออดีแล้วที่น้องทำได้อันดีแล้วนะดีแล้วดีแล้ว
จะยู่ได้ไปอีกขั้นหนึ่ง จ้า
<laughs> ไม่ใช่ไม่ช่วยก็ต้องให้น้องทำเองนะ
เลยตีมือกลุ่มตัวนี้ไว้
เดี๋ยวจำได้ก็ได้
ภูมิใจภูมิใจ